ไม่เคยมีตำแหน่งนี้มาก่อน หมายถึงในจังหวัดขอนแก่น เพิ่งจะมีปีนี้พระเดชพระคุณพระธรรมดิลก วัดป่าแสงอรุณ ได้ รับ พระมหากรุณาตั้งขึ้นเป็น พระราชคณะรองสมเด็จที่พระพรหมวชิรดิลก อย่างที่พวกเราได้ทราบแล้ว และวันนี้ เป็น เทศกาลเข้าพรรษา แรม3 ค่ำเป็นวันบุรพาจารย์ ซึ่งก่อตั้ง หรือเริ่มกิจกรรม เชิญชวนพระสังฆาธิการทั่วจังหวัดขอนแก่น ได้ มาประกอบพิธี ถวายสักการะพระบุรพาจารย์ที่วัดศรีจันทร์ เป็นเวลานานมาแล้ว ที่ได้เคยฟังพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรดิลกท่านเล่าให้ฟังว่า ตัวท่านเองนั่นแหละเป็นผู้เริ่มพิธีนี้ สถานที่รวมตัวกันประกอบพิธีถวาย สักการะบุรพาจารย์